นะคะ สะดวกสบายนะคะ เขาเอาแต่เนื้อแกงนะคะ เลาะเปลือกแล้วกับกุ้งสดนะคะนี่ แกงกับกุ้งสด อร่อยมากเลย ใครยังไม่ทาน มัน ปอกเปลือกแล้วก็กินสะดวกสบาย แต่ถ้ายังไม่ปอกเปลือกก็กินอีกเป็นอีกแบบหนึ่งนะ แล้วแต่คนชอบนะ โอเค คลิปนี้ก็จบก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อร่อยมาก เอาแต่เนื้อแกง ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ พี่ พี่สาวแกงมาให้ ฝักมะรุมนะคะ แต่เป็นมะรุมที่ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ นี่ทานง่ายสบายเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม เอาแต่เนื้อนะคะ นี่นะคะ ทานด้วยกัน แล้วก็จะมีไข่เจียว เป็นไข่เจียวนะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานตอนบ่ายโมง เอาแต่เนื้อแกง ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ พี่ พี่สาวแกงมาให้ มาทานกับไข่เจียว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ใครยังไม่ทานมากเลย พี่เขาแกงมาให้ ไม่ได้แกงเอง พี่สาวแกง เขาเอามาให้นะคะ แกงส้มมะรุมแกะ กุ้งสดนะ เปลือกแล้วกับกุ้งสดนะคะนี่ แกงกับกุ้งสด อร่อยมากเลย ใครยังไม่ทานเนาะแต่มื้อเที่ยงแต่ทานตอนบ่ายโมง กินข้าวเหนียวสังขยาไปเมื่อเช้าเนาะ อิ่มยาวมาเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ทานด้วยกัน แล้วก็จะมีไข่เจียว เป็นไข่เจียวนะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานตอนบ่ายโมง เอาแต่เนื้อแกง ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ พี่ พี่สาวแกงมาให้ เปลือกแล้วกับกุ้งสดนะคะนี่ แกงกับกุ้งสด อร่อยมากเลย ใครยังไม่ทานแกงส้มฝักมะรุม แต่เอาแกะเอาแต่เนื้อนะคะ ก็จะทานสบายนะคะ ทานกับแกงกับกุ้งนะคะ แกงกับกุ้งสด นี่อร่อยด้วยกันนะคะ แกงส้มมะรุมปอกเปลือก อ๋อแต่มื้อเที่ยงแต่ทานตอนบ่ายโมง กินข้าวเหนียวสังขยาไปเมื่อเช้าเนาะ อิ่มยาวมาเลยนะคะ ฝักมะรุมนะคะ แต่เป็นมะรุมที่ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ นี่ทานง่ายสบายเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม เอาแต่เนื้อนะคะ ฝักมะรุมนะคะ แต่เป็นมะรุมที่ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ นี่ทานง่ายสบายเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม เอาแต่เนื้อนะคะ มันนะคะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะน่าทานเปลือกแล้วกับกุ้งสดนะคะนี่ แกงกับกุ้งสด อร่อยมากเลย ใครยังไม่ทานค่ะนี่นะคะทานด้วยกัน แล้วก็จะมีไข่เจียวเป็นไข่เจียวนะคะ มาค่ะทานด้วยกันนะคะ ทานตอนบ่ายโมงค่ะนี่นะคะทานด้วยกัน แล้วก็จะมีไข่เจียวเป็นไข่เจียวนะคะ มาค่ะทานด้วยกันนะคะ ทานตอนบ่ายโมงมากเลยพี่เขาแกงมาให้ไม่ได้แกงเองพี่สาวแกง เขาเอามาให้นะคะ แกงส้มมะรุมแกะ กุ้งสดนะแกะกินได้เนาะอันนี้ไม่ต้องเลยตักกินได้อย่างเดียว ตักกินอย่างเดียวเลยนะคะสะดวกสบายนะคะ เขาเอาแต่เนื้อแกงนะคะ แล้ว อร่อยมาก ค่ะนี่นะคะทานด้วยกัน แล้วก็จะมีไข่เจียวเป็นไข่เจียวนะคะ มาค่ะทานด้วยกันนะคะ ทานตอนบ่ายโมงฝักมะรุมนะคะ แต่เป็นมะรุมที่ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะนี่ทานง่ายสบายเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมเอาแต่เนื้อนะคะ อืม อร่อย กินกับไข่เจียวนะคะ อ๋อแต่มื้อเที่ยงแต่ทานตอนบ่ายโมง กินข้าวเหนียวสังขยาไปเมื่อเช้าเนาะ อิ่มยาวมาเลยนะคะ นี่อะไรด้วยกันนะคะแกงส้มมะรุมปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็กินสะดวกสบายแต่ถ้ายังไม่ปอกเปลือกก็กินอีกเป็นอีกแบบนึงนะแล้วแต่คนชอบนะ โอเคคลิปนี้ก็จบก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แกงแบบที่มีฝักเนาะเขาก็จะได้ เนาะอิ่มยาวเลยนะคะ มาทานข้าวมื้อเที่ยงกินตอนบ่ายนะคะนี่ค่ะ ก็จะมี เป็นแกงส้ม อร่อย กินกับไข่เจียวนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็กินสะดวกสบายแต่ถ้ายังไม่ปอกเปลือกก็กินอีกเป็นอีกแบบนึงนะแล้วแต่คนชอบนะ โอเคคลิปนี้ก็จบก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝักมะรุมนะคะ แต่เป็นมะรุมที่ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะนี่ทานง่ายสบายเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมเอาแต่เนื้อนะคะมากเลยพี่เขาแกงมาให้ไม่ได้แกงเองพี่สาวแกง เขาเอามาให้นะคะ แกงส้มมะรุมแกะ กุ้งสดนะคะ อืม อร่อย กินกับไข่เจียวนะคะ ค่ะนี่นะคะทานด้วยกันแล้วก็จะมีไข่เจียวเป็นไข่เจียวนะคะ มาค่ะทานด้วยกันนะคะ ทานตอนบ่ายโมงมาทานกับไข่เจียว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆใครยังไม่ทาน นี่อร่อยด้วยกันนะคะแกงส้มมะรุมปอกเปลือก แกะกินได้เนาะอันนี้ไม่ต้องเลยตักกินได้อย่างเดียว ตักกินอย่างเดียวเลยนะคะสะดวกสบายนะคะ เขาเอาแต่เนื้อแกงนะคะ เลาะมากเลยพี่เขาแกงมาให้ไม่ได้แกงเองพี่สาวแกง เขาเอามาให้นะคะ แกงส้มมะรุมแกะ กุ้งสดนะคะฝักมะรุมนะคะ แต่เป็นมะรุมที่ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะนี่ทานง่ายสบายเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมเอาแต่เนื้อนะคะมาทานกับไข่เจียว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆใครยังไม่แกะกินได้เนาะอันนี้ไม่ต้องเลยตักกินได้อย่างเดียว ตักกินอย่างเดียวเลยนะคะสะดวกสบายนะคะ เขาเอาแต่เนื้อแกงนะคะ เลาะหมอแต่มื้อเที่ยงแต่ทานตอนบ่ายโมง กินข้าวเหนียวสังขยาไปเมื่อเช้าเนาะ อิ่มยาวมาเลยนะคะ หมอแต่มื้อเที่ยงแต่ทานตอนบ่ายโมง กินข้าวเหนียวสังขยาไปเมื่อเช้าเนาะ อิ่มยาวมาเลยนะคะ มาทานกับไข่เจียว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆใครยังไม่แกะกินได้เนาะอันนี้ไม่ต้องเลยตักกินได้อย่างเดียว ตักกินอย่างเดียวเลยนะคะสะดวกสบายนะคะ เขาเอาแต่เนื้อแกงนะคะ แล้ว นี่อร่อยด้วยกันนะคะแกงส้มมะรุมปอกเปลือก นี่อร่อยด้วยกันนะคะแกงส้มมะรุมปอกเปลือก เอาแต่เนื้อแกง ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ พี่ พี่สาวแกงมาให้อ๋อแต่มื้อเที่ยงแต่ทานตอนบ่ายโมง กินข้าวเหนียวสังขยาไปเมื่อเช้าเนาะ อิ่มยาวมาเลยนะคะ นี่อร่อยด้วยกันนะคะแกงส้มมะรุมปอกเปลือก มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ อร่อยด้วยกันนะคะ สวัสดีทักทายมื้อเที่ยงนะคะแต่ก็ มื้อเที่ยงแต่มากินตอนบ่ายบ่ายโมงกว่าเนาะ เพราะว่าเจอข้าวเหนียวสังขยาไปเมื่อเช้าทานข้าว มื้อเที่ยงเนาะแต่มาทานตอนกลางตอนบ่ายโมงกว่า ทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทานด้วยกันค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ อร่อยด้วยกันนะคะ อืม อร่อย กินกับไข่เจียวนะคะ ทานข้าว มื้อเที่ยงเนาะแต่มาทานตอนกลางตอนบ่ายโมงกว่า ทานด้วยกันนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็กินสะดวกสบายแต่ถ้ายังไม่ปอกเปลือกก็กินอีกเป็นอีกแบบหนึ่งนะแล้วแต่คนชอบนะ โอเคคลิปนี้ก็จบก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเนาะแต่มื้อเที่ยงแต่ทานตอนบ่ายโมง กินข้าวเหนียวสังขยาไปเมื่อเช้าเนาะ อิ่มยาวมาเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะทานด้วยกันแล้วก็จะมีไข่เจียวเป็นไข่เจียวนะคะ มาค่ะทานด้วยกันนะคะ ทานตอนบ่ายโมง อร่อย กินกับไข่เจียวนะคะ